สวัสดีค่ะ Merchant Partner Weekly News สรุปภาวะเศรษฐกิจรายสัปดาห์ โดยบลจ. Merchant Partner สวัสดีวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาพเศรษฐกิจที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้ ในวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน จะมีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงิน กนง.ซึ่งคาดว่ากนง.จะยังคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี โดยก่อนหน้านี้เมื่อการประชุมวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม ทางกนง.มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า จากร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า มาที่ร้อยละ ศูนย์จุดห้า เนื่องมาจากเศรษฐกิจไทยมีแนวโน้มหดตัวจากการท่องเที่ยวและการส่งออก รวมทั้งอุปสงค์ในประเทศทั้งการบริโภคและการลงทุนภาคเอกชนหดตัวกว่าที่ได้ประเมินไว้ ภาพตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ที่ผ่านมาแกว่งตัวไซด์เวย์หลังจากที่ไม่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามา ยังคงได้รับแรงกดดันจากสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ที่วิตกว่าจะเกิดระลอกสองในสหรัฐจีนและญี่ปุ่น และนอกจากนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศ ไอ เอ็ม เอฟ เตรียมที่จะปรับคาดการณ์เศรษฐกิจโลกอีกครั้งจากเดิมที่คาดว่าเศรษฐกิจโลกจะหดตัวร้อยละสามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่มีแนวโน้มที่จะปรับลดคาดการณ์เศรษฐกิจโลกลงอีก ทำให้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นปิดที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบจุดแปดสอง จุด ลดลง สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้า ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐวันศุกร์ปิดที่ระดับ สองหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หก จุด เพิ่มขึ้น สองร้อยหกสิบห้าจุดเก้าสอง จุด บวก หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ จากสัปดาห์ก่อนหน้า ตลาดหุ้นสหรัฐมีการแกว่งตัวผันผวนตลอดทั้งสัปดาห์เช่นกัน เนื่องจากนักลงทุนวิตกกับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ที่เพิ่มขึ้นในสหรัฐนอกจากนี้ยังถูกกดดันจากประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดแสดงความคิดเห็นว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจสหรัฐจากผลกระทบของโควิดเป็นเรื่องที่ท้าทายและไม่มีสูตรลัดในการแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วค่าเงินบาทต่อดอลลาร์สหรัฐเมื่อวันศุกร์ปิดที่ระดับ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์หนึ่ง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ อ่อนค่าลงเล็กน้อยในระหว่างสัปดาห์ตามกระแสเงินทุนของนักลงทุนต่างชาติรวมทั้งได้รับปัจจัยกดดันจากดอลลาร์ที่แข็งค่าจากยอดค้าปลีกสหรัฐที่ดีกว่าตลาดคาดการไว้ น้ำมันปิดที่ระดับ สามสิบเก้าจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ซึ่งเป็นระดับปิดสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพิ่มขึ้น สามจุดสองห้า ดอลลาร์ บวก แปดจุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปรับตัวขึ้นเนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบการปฏิบัติตามข้อตกลงปรับลดกำลังการผลิต หรือ จี เอ็ม เอ็ม ซี ของกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน โอเปก และชาติพันธมิตร หรือ โอเปกพลัส เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาที่ยืนยันว่าจะปรับลดกำลังการผลิตเพิ่มขึ้น เพื่อให้สอดคล้องกับข้อตกลงปรับลดกำลังการทองคำปิดที่ระดับ หนึ่งพั เจ็ดร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์ ดอลลาร์ บวก หนึ่งจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้รับแรงหนุนจากอุปสงค์สินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความวิตกเกี่ยวกับการแพร่ระบาดรอบสองของโรคโควิด สิบเก้า หลังจากพบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นในสหรัฐและจีน นอกจากนี้ยังได้แรงหนุนจากการที่ Goldman Sachs ปรับเพิ่มคาดการณ์ราคาทองในระยะ สอง เดือน ขึ้นอีก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สู่ระดับ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ โดยระบุว่าแนวโน้มอัตราดอกเบี้ย ยังคงอยู่ในระดับต่ำต่อไป ขอแนะนำกองทุนเปิดภัทร เซ็ต ห้าสิบ อี เอส จี หน่วยลงทุนชนิดเพื่อการออมพิเศษ กองทุนนี้มีเป้าหมายเน้นลงทุนในตราสารทุนของบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ที่เป็นส่วนประกอบของดัชนีเซ็ต ห้าสิบ โดยจะคัดเลือกหลักทรัพย์ตามหลักเกณฑ์ ตามด้านปัจจัยพื้นฐาน และหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับนโยบายและการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล สนใจลงทุนสามารถลงทุนผ่าน streaming for Fund หรือหากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อมาที่ Wealth Service ศูนย์ สอง หก หก ศูนย์ หก หก แปด เก้า ทุกวันเวลาทำการ นี่คือภาพเศรษฐกิจรายสัปดาห์ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ